กราบสวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้วอนอาซิกวอนแมนดักนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านฮะชาวอาซิกทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ในส่วนของหัวข้อชิวๆสบายๆฟังกันต่อในวันนี้ ในเรื่องหัวข้อที่เรียกว่าโดรนแค่นั้นเลยนะครับผมซึ่งก็ในชื่อคลิปเนี่ยก็เขียนแค่ว่าโดรนเท่านั้นแหละนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจตอนนี้เนี่ยอยากจะฟังในรายละเอียดของอะไรรายละเอียดในเรื่องของไอเดียในเรื่องของการใช้โดรนนะครับผมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของไอเดียว่าทำไมวันนี้ผมต้องทำกึ่งพอดแคสต์ในคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าประเด็นคือมันจะเป็นตัวตั้งหลักนะครับผมในการที่จะใช้ต่อเนื่องกับในเรื่องของ วิธีการมองในเรื่องของ site วิธีการในเรื่องของการตีนะฮะแผนที่ที่ผมจะทำในส่วนของซีรีส์วิธีการบุกนะครับผมหรือว่าแนวทางการบุกเบื้องต้นนั่นเองซึ่งจะมีเรื่องของโดรนเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องสำคัญและมันก็จะไปโยงกับในเรื่องของอะไรattacker repick แต่ว่า attacker repick เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้โดรนในช่วงของ prep phase นะครับผมวันนี้จะมาเน้นหนักในเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างนะครับผมโดยรอบจากการตั้งหลักของการใช้โดรน ตั้งแต่ช่วง prep phase จนถึงความเป็นไปได้ของความสนุกสนานของการเล่นเกม Rainbow Six Siege นั่นเองโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านแล้วเราลุยกันเลย ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตัวของโดรนเองนะครับผมเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเอ้ยโดรนเนี่ยเราจะได้1ตัวตอนช่วงprep phase ตัวช่วงเตรียมตัวถูกไหมแล้วก็จะอีก1ตัวนะครับผมในช่วงของระหว่างเกมก็คือ action phase เริ่มต้นช่วงเวลา30เอ้ยไม่ใช่30 30 ช่วง3นาทีนะครับผม prep phase เนี่ยจะอยู่ที่45วินะครับส่วนในขณะที่action phase เนี่ยจะอยู่ที่3นาทีนะครับผมอันนี้วินะอันนี้วินะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ3นะฮะแล้วก็เป็นนาทีแล้วกันนะครับ ทหารสระอีนาทีโอเคนาทีนะครับผมนาทีโอเคปะฟังก์ชันนะครับผมที่เป็นหลักๆเนี่ยนอกจากในเรื่องของการที่เรามองเห็นนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเนี่ย ฟังก์ชันเสริมก็จะมีหลักๆก็คือจะมีในเรื่องของการเร่งความเร็วได้3รอบนะครับผมซึ่งรอบหนึ่งก็ถือว่าเร่งความเร็วได้ดีขึ้นนะครับผมสามารถที่จะวิ่งนะครับผมนะฮะเทียบเท่ากับในส่วนของโอเปอเรเตอร์ปกตินะครับผมในการที่จะวิ่งไล่ตามได้นะครับในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แบบสามารถที่ว่าจะฉีกได้ขนาดนั้นซึ่งก็คือมีทั้งหมด3รอบนะ สามารถกระโดดได้นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันเสริมเข้าไปอีกก็คือว่าจะมีในเรื่องของ outline นะครับผมหรือว่า layout นะฮะในการที่ว่ากระโดดแล้วมันจะไปไหนสามารถเปิดปิดได้ระหว่างเกมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือมี skin ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> แต่อยากจะเขียนไว้ว่ารู้ว่าอันนี้มันมีนะในเกมนะครับผมแต่หลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้เร่ง speed ได้กระโดดได้นะครับผมก็ทำให้ในเรื่องของโดรนเองเนี่ยมัน มีลูกเล่นในเรื่องของการหาข่าวไม่พอยังสามารถที่จะไปเกาะไปซ่อนนะครับผมไปหลบนะฮะไปตั้งนะฮะอยู่ในมุมต่างๆที่เกิดขึ้นได้นี่คือหน้าที่หลักๆของโดรน นะประเด็นก็คือว่าตัวของโดรนเองเนี่ยตอนช่วง prep phase เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมมากแต่สิ่งที่ผมเจอบ่อยนะครับผมแล้วก็เห็นบ่อยก็คือว่าผมเข้าใจหลายท่านก็คือเล่นเกมนี้ก็คือเน้นในเรื่องของการยิงนะฮะหรือว่าถ้าเกิดมีเพื่อนช่วยหาข้อมูลอยู่แล้วนะครับผม ก็จะแบบใช้อาศัยเพื่อนว่าข้อมูลมีอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดมุมกลับกันเนี่ยเรามองในส่วนของภาพรวมกว้างๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ยตัวของเกมเนี่ย จริงๆการต่อสู้ของเกมเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วง prep phase แล้วดีไม่ดีเนี่ยจะตั้งแต่ก่อน prep phase ตั้งแต่ในเรื่องของการแบน map ถูกปะถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นจนชินนะครับผมแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะ enjoy หรือสนุกกับมันได้เนี่ย ถ้าเกิดมองว่า prep phase คือการต่อสู้หรือเป็นการเริ่มเล่น ตั้งแต่ ก่อนที่จะเริ่มเข้าไปสู่ action phase ปุ๊บเนี่ย มุมมองในเรื่องของการใช้โดรนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับผมความสำคัญของโดรนเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นแบบทันทีทันใดเลยนะครับเพราะว่าประเด็นก็คือว่าอย่าลืมว่าพอที่คุณผ่านในช่วงของ prep phase ที่45 วิแล้วเข้าสู่ action phase นะครับผมตอนช่วง 3 นาที สมมุตินะที่เราเจอกันบ่อยก็คือว่าโดรนเนี่ยที่ตั้งไว้นอกอาคารนะครับไม่ว่าจะเกิดมุมไหนก็ตามทีเนี่ยนะครับ คุณต้องวิ่งไปเก็บเหรอ หรือบางทีก็คือไม่ได้ใช้มันแล้วทิ้งไว้ข้างนอก แล้วต้องใช้ระหว่างเกมกลายเป็นว่ากล้องมันตั้งอยู่ข้างนอกกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ประโยชน์เรากลับเสียประโยชน์ กลับกันถ้าลองคิดแบบง่ายๆที่สุดคือ อย่างน้อยถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นโดรนเลย แล้วเราเอาโดรนวิ่งไปหา site นะครับ เอาโดรนวิ่งไปหาโอเปอเรเตอร์แล้วโดรนแตกเหลือ 4 ตัว อย่างน้อยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรารู้ว่าตำแหน่งของ site ของคู่ต่อสู้อยู่ไหน แล้วระหว่างทางคุณอาจจะเจอในเรื่องของตำแหน่งคร่าวๆ วิธีการวิ่งตำแหน่งคร่าวๆ อาจจะเจอในเรื่องของเฮ้ย gadget ของคู่ต่อสู้เฮ้ยมันมีอะไรวางไว้ เป็นหลักจากโอเปอเรเตอร์หรือว่าเป็น gadget รองของคู่ต่อสู้ อย่างนี้ก็ยัง work นะ นึกออกใช่ไหมนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันถือว่าเป็น 45 วิที่ถ้าเกิดมองกันจริงๆ ก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติคุณสามารถที่จะใช้โดรนได้ในระดับหนึ่งคือ work เลย ครับผมเพราะว่าประเด็นก็คือว่าข้อมูลตรงนี้มันจะต้องแปลงมาเป็นหลายอย่าง เอ้ยสรุปแล้วถ้าเกิดสมมติคุณเจอ site คุณเจอโอเปอเรเตอร์นะครับผมอ่ะโอเค เราจะ โอเปอเรเตอร์ที่เราเลือกมาเราจะ confirm ไหมเพราะอย่าลืมว่าทำไมผมถึงบอกว่าโดรนเนี่ยจะเป็นตัวหลัก หรือเป็นหัวข้อที่ใหญ่กว่า ในส่วนของ attacker repick ด้วยซ้ำเพราะว่าประเด็นคือ attacker repick จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรารู้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะชัด ประมาณหนึ่ง นะการที่รู้ site รู้ operator สัก 1 หรือ 2 ตัวข้างต้น แล้วรู้ gadget ที่คู่ต่อสู้เขาใช้เบื้องต้น ประโยชน์ของเรื่องของ attacker repick ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวทันที อันเนี้ยจะทำให้คุณเล่นสบายมากขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องเล่นท่ายาก สมมติว่าโอเค คู่ต่อสู้เขามีโล่เป็นdeployable shield เอ้ย แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรมาขวางหรอก ไม่มีเยเกอร์ไม่มีวาไมหรอกใช่ไหมนะครับผม อ่ะ ก็เอา nade มา ตัวแล้วก็ได้ที่มี nade เห็นปะเนี่ยหยิบ gadget รองมาถูกแล้วนะครับ แล้วตัวโอเปอเรเตอร์ไหนก็ได้ที่มี gadget ที่เป็น nade นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบแอชก็ได้วิ่งใส่เลย แล้วก็เอาทางห้องของ Breaching Round ยิงใส่เห็นปะเนี่ยคุณสามารถที่จะ repick ในส่วนของโอเปอเรเตอร์ที่ confirm ได้ดี เคาน์เตอร์ในเรื่องของ gadget ต่างๆนะครับผมหรือว่าแผนการต่างๆของคู่ต่อสู้ได้ดีขึ้นเฮ้ยเขาเซตหนามากเลยว่ะต้องการตัวแท้งยืนไปยืน ทำจังหวะแป๊บหนึ่งล่อเขาหน่อยเดี๋ยวหยิบตัวทำลายของ ตัวทำลายของตัวซุยของให้ส่งมาจากด้านหลังเอ้ยหยิบ Monty ได้ปะเห็นปะนี่คือไอเดียที่เกิดขึ้นใช่ไหมนะครับผมแล้วมันจะเป็นการช่วงที่เป็นการตกลงว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นฐานะในเรื่องของการโซโล่ นะครับ หรือว่าจะเป็นทีมแบบว่าจะครบทีม stack หรือว่าไม่ครบทีม stack คุณก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นอยู่ดีปะ ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วตอน action phase คุณจะเอายังไงกับชีวิต get นึกภาพตามทันใช่ไหมนะครับโดยเฉพาะสายโซโล่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการเซตโดรนมันก็จะมีเรื่องของ live cam ที่เอามาทำอะไรเอามาเซตโดรนครับในกรณีที่คุณโดรนไม่แตก คุณก็จะสามารถที่จะเซตโดรนได้เซตโดรนในที่นี้ถ้าเจ๋งจริงๆซึ่งโอกาสค่อนข้างต่ำก็คิดเป็นแค่ 20% มั้งนะครับที่สามารถเอาโดรนเซตเข้าไปใน site ได้แล้วเป็นแบบโดรนที่ใช้เล่นในจังหวะสุดท้ายก็ถือว่าดีนะแต่ถ้าคู่ต่อสู้เขาเป็นทีมที่ไล่โดรนหรือว่าคุณตั้งโดรนแล้วรู้สึกว่าตั้งแล้วเขาก็ไล่โดรนประมาณนึงอ่ะมันก็น่ากลัวอยู่ไม่อยากจะเซตโดรนฟรีคุณสามารถที่จะไปเซตโดรนได้นะตอนรอบๆ site หรือว่าจะเป็นจุดทางเข้าแรกที่คุณจะ เข้าในอาคารหรือคุณโดน spawn peek บ่อยในมุมนี้คุณเอาโดรนไปทิ้งไว้ในจุดที่คุณคิดว่าเขาจะมา spawn แล้วคุณจะได้ counter spawn peek ได้เห็นปะ คุณจะมีกล้องที่เอาไว้ดูเหตุการณ์สดๆนะครับผม เป็นข้อมูลเหตุการณ์สดๆที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการจัดการการเล่นเคาน์เตอร์ของคู่ต่อสู้ เห็นปะแค่โดรนตัวเดียวนะวิธีคิดได้เยอะเลยนะครับผมข้อมูลที่คุณได้รู้อะไรบ้างแล้วพอคุณรู้เสร็จทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นไหมนะครับเห็นไหม45วิตรงนี้ถือว่าสำคัญสุดๆนั่นเองเนี่ยฮะวันนี้ก็เลยจะเป็นคลิปตรงนี้นั่นเองโอเคปะทีนี้ต่อไปคือหลายคนก็จะบอกว่าโอเคแล้ว ยังไงอ่ะมันก็ยังแบบว่าถ้าเกิดไม่เล่นแล้วผมก็ยิงได้แล้วมันยังไงต่อประเด็นก็คือว่าเกม Rainbow ในตอนช่วง Action Phase จริงๆเนี่ย คือแน่นอนมันเกิดความเสียหายนะครับผมนึกออกไหมคือทีมเราก็ต้องมีแตกบ้างอะไรบ้างโดนยิงตายเป็นธรรมดาบ้างนะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่การที่มีข้อมูลระหว่างเกมในฐานะเกมบุก ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับลองคิดสภาพดูในฐานะเกมรับนะถ้าสมมติว่าคู่ต่อสู้เนี่ยตัดกล้อง default ในฐานะเกมรับเนาะของเราหมดคุณมีข้อมูลในการตัดสินใจอะไรบ้างนอกจาก gadget ที่จะช่วยเบรกแทบไม่มีเลยถูกปะในขณะที่ฝั่งบุกลองคิดภาพตามผมนะครับ info ที่มีเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณเลี้ยง ข้อมูลได้ตั้งแต่ตอนช่วง prep phase และ action phase คุณมีตัวที่ 2 ที่สามารถใช้ได้ดี เรื่องของข้อมูลที่คุณสามารถตัดสินใจได้ มันจะมากกว่าฝั่งรับทันที นึกออกไหมลองคิดภาพตาม โดยเฉลี่ยแล้วทุก site ทุกแผนที่นะครับผมของฝั่งรับจะมีกล้องเฉลี่ยที่10ตัว กล้องของฝั่งบุกเอง prep phase รวม action phase รวมแล้วก็10ตัว แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วฝั่งรับเองเนี่ยตอนท้ายเนี่ยกล้องมันจะ รอบๆ site มันแตกหมดแล้ว มันก็จะเหลือแค่กล้อง bullet ที่อยู่ใน site ถูกไหมนะครับผมเนี่ยข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดสมมติคุณตัดใน site ได้หมดปุ๊บ ในขณะที่ฝั่งบุกเฉลี่ยกล้องที่สามารถที่จะเซตกัน flank ได้ สามารถที่จะใช้เซตข้อมูลที่เป็นแบบว่าเอ้ย สิ่งที่เขาเหลืออยู่นะครับผมมีอะไรบ้างเฮ้ยแนวการวิ่งตำแหน่งล่าสุด คุณสามารถที่จะถ้าเกิดเซตดีๆ สามารถที่จะรู้เรื่องพวกนี้ได้ สามารถที่จะกัน flank ได้ คำถามคือข้อมูลของตรงนี้มันทำให้คุณจัดการสถานการณ์ได้ดีขึ้นไหมดีขึ้น ตัดสินใจดีขึ้นไหมดีขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นกับเพื่อนร่วมทีม หรือแม้กระทั่งเป็นล็อบบี้ที่เขามี การสื่อสารกัน มี call out กันในเกม คุณคิดว่าสื่อสารดีขึ้นไหม แล้วโอกาสในการที่จะคุมเกมและชนะมีสูงมากขึ้นไหม นะครับผมสูงขึ้นถูกปะ win rate ตอนนี้ก็คือจะสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่เรื่องชนะเนี่ยเป็นผลพลอยได้ แต่ว่าประเด็นคือความรู้สึกที่ว่าเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้สำหรับเกม Rainbow มันเป็นสถานการณ์ที่โดยส่วนตัวของผมค่อนข้างมองว่าฟิน คือเฮ้ยอย่างน้อยเราคุมเกมได้เว้ยจังหวะเราเลือกได้เว้ยว่าเราจะกดดันจะจัดการเขายังไงใช่ไหมก็มาจากอะไรมาจากข้อมูลในการที่เราจัดการตั้งแต่ต้นได้ดีนึกออกไหมเราตัดสินใจจังหวะสุดท้ายยังไงบ้างเนี่ย ช่วง3นาทีตรงนี้นะครับผมคุณสามารถที่จะ ใช้ควบคู่กับในเรื่องของตำแหน่งที่คุณทำจังหวะแรกเตรียมตัวได้ดีใช่ไหมแล้วก็กดดันคู่ต่อสู้ได้ถูกต้องเพราะว่ามีโอเปอเรเตอร์ที่ถูกในการที่จะสวนในส่วนของฝั่งรับจากการใช้ attacker repick แถมจังหวะต่อไปกล้องที่คุณเซตสามารถที่จะใช้ในเรื่องของเป็นตัว anti flank แทนที่คนแทนที่ gadget ได้ถ้าเกิดมีเพื่อนช่วยดูถูกปะแล้ว ping ได้หรืออะไรได้เตือนเพื่อนได้แล้วก็คือยิงตัว flank ตายฟรีอะไรเงี้ยแล้วจังหวะต่อไปคือถ้าเกิดกล้องเหลืออีกนะครับผมก็สามารถเช็คอัปเดตข้อมูลนะฮะ เพื่อที่จะเซตจังหวะสุดท้าย แล้วก็คือเลือกที่จะเข้าทำเพื่อที่จะคุมจังหวะเอาชนะคู่ต่อสู้นั่นเองเนี่ย ถือว่า work มากนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นไอเดียสำคัญที่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าใคร ได้เล่น Rainbow ช่วงนี้เนี่ยลองใช้โดรนตัวที่2นะครับผมหรือไม่ก็ลอง ดูนะฮะในเรื่องของกล้องนะครับผมว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ set tone อะไรยังไงต่อได้บ้างควบคู่กับ gadget ที่เรามีในจังหวะที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดเดินยิงเข้าไปมันเสี่ยงเกินไปเว้ยเอ้ยจังหวะชัวร์ได้ประมาณนึงเราสามารถที่จะขอข้อมูลตรงนี้ได้ไหมเพื่อที่จะแก้เกม หรือว่าจะเล่นจังหวะต่อไปยังไงดี ให้มันแบบว่าตรงจุดนะครับผมแล้วก็กดดันเขาต่อเนื่องได้เห็นปะนี่คือประเด็นในส่วนของ action phase แล้วทีนี้มันจะกลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าตอนนี้ หลายคนก็อาจจะบอกว่า ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นนะครับผมหรือว่าจังหวะที่เล่นก็คือไม่อยากจะแบบว่า ซีเรียสมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยหัวข้อที่ผมหยิบมาก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันก็ดูจริงจังไปหน่อย แต่ประเด็นคือสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นการฝึกสมองถูกปะมันเป็นการฝึกเตรียมตัวเฉยๆ แล้วทำให้จังหวะเล่นคือคุณจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค รอบต่อไปถ้าเกิดจะแก้ไขมันแก้ยังไงได้บ้าง เห็นป่ะความสนุกของเกม Rainbow มันเป็นเรื่องพวกนี้สำหรับผมเนาะดังนั้นมันก็เลยเป็นมุมมองนี้ วิธีการง่ายๆก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องเปิดบูปินแบบผมก็ได้นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบฝึกหัดแล้วกันนะครับมองเป็นแบบนี้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็น prep phase อะเอาแค่ว่าเรารู้แล้วว่าเขาเล่นเป็น Fortress ชั้น 2 ห้องCommander Office กับทางด้านในส่วนของห้องอาบน้ำข้างบนใช่ไหมชั้น2นะครับ ห้องน้ำข้างบนเนี่ยเฮ้ยเขา set reinforce เป็นประมาณนี้เนี่ยแล้วโอเปอเรเตอร์ที่หยิบมาเนี่ยเขายืนรอบ site แบบเนี้ยคุณคิดว่าถ้าเกิดโดยธรรมดาเขายืนกันแบบนี้เนี่ยคุณอยากจะเซตโดรนของคุณเนี่ยนะครับไว้ที่ไหน ในแผนที่ ใช่ไหมเฮ้ยไอทางที่มันตรงเนี้ยมันเป็นข้างนอกโดรนมันสามารถที่จะลักไก่เข้ามาใต้เตียงได้เปล่าตรงนี้มันมีช่องรูโดรนนะเว้ยไอตรงแถบนี้ครับผม อ่ะแล้วประเด็นก็คือว่าฝั่งห้องน้ำเองนะครับผมก็จะมีในส่วนของช่องรูโดรนสามารถที่จะเข้ามาได้คือบริเวณนี้ เข้านี้เข้ามาได้อ่ะแสดงว่าตรงเนี้ยมันไม่มีช่องรูโดรนเลยนะครับใช่ปะแต่ว่ามันมีช่องรูโดรนที่อยู่บริเวณนี้คุณสามารถที่จะเอาเข้ามาได้ เนี่ยจากเข้าอ่ะแล้วตรงนี้เป็น courtyard คุณก็สามารถวิ่งเข้ามาได้เสร็จได้ไหมใช่ไหมแล้วก็มีโดรนขึ้นมาถ้าเกิดสมมติลักไก่ตรงนี้ก็จะมีช่องรูโดรนนะครับผม เข้ามาได้ใช่ไหมโดรนจากทางด้านส่วนของฮามัมข้างนอกเข้ามาได้ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่มันจะต้องเข้ามาจากในอาคารนะครับในส่วนของการขึ้น main ขึ้นมาแล้วได้หรือเปล่าเห็นปะมันจะมีลายวิ่งเฮ้ยกล้อง ตรงนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วยังไงดีเฮ้ยตรงนี้ออฟฟิศอะเผื่อว่าเขามาเล่นในส่วน construct ลึกเขาจะหลอกออกมาเรามีกล้องเตรียมไว้ก่อนเผื่อว่าเพื่อนเราจะได้รวบฟรี จังหวะที่เข้ามาล็อบบี้นึกออกปะหรือว่าจะมีกล้องอีกตัวหนึ่ง standby ที่อยู่ตรงฝั่งนอก courtyard ใช่ปะแล้วก็ เข้ามาโดนเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าข้างล่างมีเปล่าเพราะว่าเราจะเข้ามาไวใช่ไหมแล้วก็จะมา challenge นะครับผมตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเช่นกันเนี่ย วิธีการตรงนี้มันจะเป็นการฝึก ง่ายๆเลยนะครับผมว่าโอเคถ้าเราตั้งกล้องปุ๊บเนี่ยนะแล้วเราจะรู้ว่าจุดเข้าแรกของเราเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรแก้1 2ก็คือจังหวะต่อไปนะครับผมที่เราไล่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลสวนต่อว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็มีข้อมูลพร้อมที่จะรองรับได้เบื้องต้น นึกออกไหมเฮ้ยตีตรงไม่ work ว่ะเดี๋ยวโดนไป1ตัว2ตัวแล้วนะครับผม เริ่มทีมสมมติมาไม่ครบทีมมาประมาณ 2-3 คน เสียไป1ตัว2ตัวอีก1ตัวเฮ้ยไปทิ้งทางไกลเลยเว้ยเพื่อน รอเดี๋ยวเราเข้าทางด้านในส่วนของ O Tower เข้าบันไดหลัง drop มาจากทางด้านของไอตัวบันไดหลังข้างบนเอ้ยมีกล้องที่เซตอยู่ตรงห้องเกมซึ่งมันสามารถมองเห็นใน brief หรือคนที่วิ่งมาจาก dorm ได้อ่ะโอเคเราเข้ามายึดแล้วเราก็คือเข้ามาจี้ฝั่งห้องน้ำแล้วค่อยโดนจังหวะ2ต่อก็คือโดนเข้ามาตรงบันไดกลางแล้วก็โดนเข้าตรง courtyard ต่อเห็นปะวิธีคิดตรงนี้มันมาเองทันทีเนี่ย เล่นง่ายไหมเล่นง่ายแล้วมันก็จะควบคู่กับในเรื่องของโอเปอเรเตอร์ที่คุณหยิบมาว่าโอเคมันต้องกัน flank ว่ะเพราะว่าประเด็นคือเราเข้าทางไกลเราต้องเสียเวลาเยอะเนาะกลัวเขา flank แล้วเรายังไม่ค่อยถนัดด่านนี้ด้วยเฮ้ยตัวด้านหน้าเพื่อนหยิบมาเป็นมอนตี้มาโฮไว้ได้เปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเดี๋ยวเราจะกดดันเคลียร์ตรงนี้ไม่ให้มันเข้าแล้วเราก็เจาะตรงนี้แล้วเรายิงตู้แล้วก็ plant แม่งเลย ตรงที่มันชิดกับทางด้านในส่วนของฝั่งที่เป็น half wall ที่มันเป็นทางเข้าห้องน้ำแทนเห็นปะคือมันจะเป็นแบบไอเดียแบบนี้คร่าวๆในการที่จะใช้คิดตามลำดับแล้วมันจะเล่นง่ายด้วยแล้วคือโฟกัสเรื่องยิงก็คือจะดีขึ้นเป็นเงาตามตัวโอเคปะอันนี้ผมอาจจะดูพูดไกลเกินไปแต่ว่าโดยปกติแล้ว ลองนึกถึงในเรื่องของด่านที่คุณเกลียด <laughs> ลองนึกถึงในด่านที่คุณชอบนะครับผมนะแล้วคุณก็จะนึกออกทันทีว่าอ๋อโอเคจริงๆแล้วอ่ะลายเดินที่คุณชอบในด่านนั้นน่ะ มันจะมีลายที่คุณถนัด แล้วประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าข้อมูลมันคล้องกันว่าทำให้ลายเดินที่คุณเล่นปกติเนี่ยมันชัวร์คุณก็จะเดินได้เร็วขึ้นคุณก็เดินได้แม่นยำมากขึ้นกลับกันก็คือถ้าเกิดในกรณีในเรื่องของลายเดินที่ของคุณเนี่ยมันแตกไวนะครับผมคุณก็สามารถที่จะมองได้ว่าโอเคกล้องเพื่อนอีก4คนน่ะอยู่ไหนบ้างถ้าเกิดบังเอิญว่าเซตนะถ้าเกิดเขาเซตมามีกล้องตรงนี้มีดูโดรนเขาแอบไว้นะครับผมแล้วเขาเห็นใช่ไหม นะครับเฮ้ยตรงนี้เข้าได้นี่หว่าลายเราอาจตรงนี้ไม่คุ้นแต่ว่าจุดเสี่ยงที่เราต้องระวังคือเฮ้ยมีโดรนล่างที่มันอยู่ตรง square ล่างเปล่าวะ ไม่ใช่ square ล่าง connect ข้างล่างหรือเปล่านะครับเพื่อเห็นว่าเผื่อมันมีฝั่งรับหลุดมาเฮ้ย ถ้าเกิดมีเพื่อนก็ดีถ้าไม่มีเพื่อนไม่เป็นไรก็วัดเลยทีนี้โดดเข้ามาวัดเสร็จปุ๊บ เนี่ยเราก็เช็คเอากล้องที่2ดูตอน action phase ดูว่าเอ้ยม้าตรงเนี้ยมีหรือเปล่าเพราะว่านี่คือประตูใช่ป่ะมองเข้ามาก็เห็นแล้วคุณโดดเข้ามาตรงนี้เลยแล้วคุณก็เดินเข้ามาตรงบันไดกลางแล้วก็ล็อก แล้วรอเล่นจี้ใส่คนที่เป็นฝั่งรับที่มาจากทางด้านของตัว top main หรือว่าอยู่ในห้องน้ำก็ได้ถ้าเกิดฝั่งนี้reinforce เนี่ยวิธีก็เป็นแบบนี้ครับเห็นปะจังหวะมันเล่นง่ายขึ้น ใช่ไหมนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าในกรณีที่คุณเน้นเดินเงี้ยมันก็สามารถที่จะ combo กับในเรื่องของโอเปอเรเตอร์ที่คุณหยิบตัวอย่างเช่นอะไรบ้างตัวอย่างเช่นหยิบ IQ มา เอ้ย กล้องข้อมูลเราเห็นชัดอยู่ประมาณนึงแต่เราไม่รู้ว่ามันมี gadget อะไรที่มันเป็นแบบว่า ไว้ดักคนที่เดินไหลไหมอย่างเช่น Fenrir ใช่ไหมอย่างเช่น Kapkan เงี้ยหยิบ IQ มาเช็ค1จังหวะ2จังหวะเฮ้ยยังเงียบทั้ง2อย่างทั้งคนไม่มี gadget ไม่มีเข้า ใช้เวลาเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นอะไรเงี้ยหรือแบบเฮ้ยไม่มีเสร็จปุ๊บเนี่ยอะเป็นโล่อย่างเงี้ยคุณโดดเข้ามาแล้วคุณก็ค้ำเลยอะเอาเคสกรณีเดิมคุณก็ค้ำตรงนี้เลยมาป่วนเลยจี้ตรงเลยนะครับในขณะที่เพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยก็อาจจะโยกไปทางอื่นเห็นปะนะครับแล้วก็จะมีการ flank ที่ผมบอกแต่แรกนะครับผมก็ทำให้ในส่วนของคนที่อยากจะ flank ด้านหลังเนี่ยวิ่งไกลไม่พอมาติดของ flank อีก กลายเป็นว่าจังหวะที่เราจะมายึดตรงนี้เนี่ยเราก็ challenge ตรงนี้เรียบร้อยละเคลียร์บริเวณด้านหน้าตรงนี้เรียบร้อยละจบนะครับผมแล้วก็รวบคนใน site ตัวในห้องใน site ก็กลายเป็นตัวตลกไป เพราะว่า ทำอะไรไม่เป็นผลเราเคลียร์หมดแล้วได้ site มาแล้วอย่างเป็นต้นนั่นเองเห็นปะ ประมาณนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามองนะครับผมก็แบบนี้ก็คือจะกลายเป็นว่าเราก็จะสามารถที่จะสนุกกับเกมได้มากขึ้น <laughs> แม้ว่าจะไม่คือมันเพิ่ม win rate ขึ้นมานิดนึงแล้วมันรู้สึกว่าเราได้สนุกไปกับเกมด้วยได้คุมเกมด้วย ในระดับหนึ่งอันนั้นคือเป้าหมายสำคัญนะครับที่ทำคลิปนี้สำหรับผมนะที่กับแชร์กับทุกคนเพราะว่านี่เป็นการทูนตัวเองได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสรุปแล้วก็คือว่าอะไรสิ่งที่เราสนุกกับโดรนได้คือว่าอะไรคือเราจะได้ฝึกในเรื่องของการหาข่าวตั้งแต่ช่วง prep phase นะครับผมและที่สำคัญคือเราสนุกต่อได้ก็คือ โดรนของเราเนี่ยถ้ามันรอดเรารู้อยู่แล้วว่าโดรนเราตั้งตรงไหนถูกปะเรารู้แล้วว่าลายที่เราจะวิ่งหรือเพื่อนต้องการเนี่ยมันคือตรงไหนทีนี้ประเด็นคือคุณลองฝึกสลับกล้อง ดูกล้องซ้ายกล้องขวาที่ติดกับคุณ แล้วคุณก็ลองฝึกเชื่อมโยงดูว่ากล้องตรงเนี้ยกับกล้องตรงเนี้ยมันเชื่อมอะไรกันได้บ้าง หรือมันไม่เชื่อมกันใช่ไหมแล้วคุณก็ได้รู้ว่าโอเคเรามีข่าวหรือไม่มีข่าวที่สามารถดูได้สดๆตรงไหนบ้างหรือเราจะต้องล็อกกล้องนี้ไหมเผื่อว่ากรณีต้องดูว่าตัว roam ตัว flank มันเข้ามากล้องนั้นพอดีหรือเปล่าเห็นป่ะมันเป็นการเตรียมตัวสมองก่อนนะครับผมเพราะประเด็นคือพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเริ่มเกมปุ๊บใช่ไหม สมองคุณจะโฟกัสได้ทันทีว่าโอเคในเมื่อบริเวณนี้มันค่อนข้างที่จะเคลียร์ถ้ามันจะไม่เคลียร์คือกรณีที่เขาพรวดเข้ามาในกล้องมุมที่ตรงนั้นน่ะคุณจะต้องโฟกัสคือช็อตแรกคืออะไรช็อตต่อไปคืออะไร เพื่อให้สถานการณ์ตรงนั้นมันนิ่งใช่ไหมเป็นการเคลียร์โซนไปในตัว หลังจากที่เราได้ take โซนตรงนั้นจากข้อมูลที่เรามี นึกออกใช่ไหมช่วง prep phase เหมือนกันก็คือว่าแค่เอาโดรนถ้าเกิดสมมติว่าใครยังแบบเล่นโซโล่โดยเฉพาะเลยนะครับหรือว่าเล่นกับเพื่อนที่แบบชิลๆแบบไม่ได้สนใจเรื่องโดรนนะครับผมมากมายอะไรนัก เราก็พึ่งตัวเราเองก่อนเป็นหลักซึ่งอันนี้ก็ชิลอยู่ละ เราก็เอาโดรนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แค่ทวนว่าเฮ้ย site ไหน ใช่ไหมที่ไหนแน่ใช่ไหมอีกอันหนึ่งคือโอเปอเรเตอร์ที่เจอเฮ้ย โอเปอเรเตอร์ที่เพื่อนหยิบโอเปอเรเตอร์ที่เราหยิบมันแก้เขาได้ไหมไม่ใช่แบบว่าต้องฝ่าทั้งของฝ่าทั้งคนใช่ไหมฝ่าทั้งเวลาที่เราไม่มีข้อมูลขาดอีกอันเนี้ยลำบากเล่นเกมเงี้ยไม่สนุกนะครับเนี่ยเราแค่ทวนว่าโอ้อย่างน้อยมันก็แก้ได้1ช็อต2ช็อตนะไม่มีปัญหาใช่ไหมนะครับผมที่เหลือก็ค่อยว่ากันเพราะว่าด้วยทรัพยากรกับจำนวนคนที่โฟกัสได้มันมีแค่นี้เราก็ enjoy แบบนี้เอาตามสถานการณ์แล้วกันเห็นปะนะครับอันนี้ก็คือเราทำได้แล้วก็ตอนเสร็จปุ๊บเนี่ยที่สำคัญคือมันจะย้อนกลับไปในเรื่องของข้อมูลที่ผมใช้คำว่า snowball ก็คือว่า เฮ้ยถ้าเราฝึกเซตโดรนจังหวะ1จังหวะ2ได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นช่วงจังหวะ1คือ prep phase จังหวะ2คือช่วงของ action phase ปุ๊บ ตัวของกล้องเนี่ยตอนที่คุณตายเนี่ย ฝั่งบุกจะมี คนที่ตายเนี่ยจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่าฝั่งรับเพราะฝั่งรับไม่เหลืออะไรเลยครับทั้งของที่กันข้อมูลที่กันใช่ไหมนะครับผมจำนวนคนที่สูสีแล้วกลายเป็นว่ามีประโยชน์อย่างเดียวคือแค่ถ่วงเวลาไม่ให้เขาวางบอมได้เนี่ยคือฝั่งรับกดดันกว่าเยอะ ฝั่งบุกเนี่ยถ้าเกิดคุณได้เซ็ตกล้อง อย่างน้อยๆถ้าเกิดคุณไม่สามารถคอเอาในเกมได้คุณก็ ping ฮะไม่ว่าด้วยปุ่ม Z นะฮะปุ่ม Z อะหรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่ม X ที่แบบว่า ping แดงนะครับผมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนสีได้แล้วนะเนี่ยคุณก็ทำได้ครับแค่นั้นเอง นะเนี่ยฝึกดูแล้วดีไม่ดีถ้าเกิดสมมติว่าใครต่อยอดนะครับแบบจริงจังขึ้นมา หรือว่าสนุกกับการในเรื่องของการได้ออกไอเดียขึ้นมา เฮ้ยมีข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทั้งในเรื่องของการกันแฟงหรือว่ามีข้อมูลที่เห็นคู่ต่อสู้อยู่ในมุมที่แบบเป็นจุดสุดท้ายนะครับผมที่เราจะต้องไปเคลียร์มุมนั้นให้ได้อะ แต่เรามีข้อมูลเราบอกเพื่อนได้นะไกด์เพื่อนได้ในระดับหนึ่งนะเฮ้ยเพื่อนทำแบบนี้ดิเพื่อนเหลือของตรงนี้ไหมใช่ไหมเพราะเราเห็นว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคุณมีเวลาคุณก็เป็นเหมือนกึ่งๆ คนออกคำสั่งให้กับเพื่อนได้นะครับผมหรือว่าไกด์ให้เพื่อนได้ใช่ไหมกัน flank ได้ด้วยอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดมีกล้องกัน flank เนี่ย สนุกไหมตอนตายของเกม Rainbow ยังไม่หมดประโยชน์นะของฝั่งบุกนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าคุณเซตโทนแบบนี้ได้ดีแต่ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็กลับไปดั้งเดิมที่เราเป็นกันทุกคนนะผมก็เป็นก็คือดูจอเพื่อนแล้วก็แบบเฮ้ยมึงก็ใส่ดิเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะอันนั้นก็จะเป็นแบบช็อตแบบคลาสสิกก็ว่าไปนะครับผมก็ถือว่าจบครบถ้วนกระบวนความแล้วนั่นเองนะครับผมโดยรวมตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมกับในเรื่องของโดรนนั่นเองนะเพราะว่าประเด็นคือโดรนเนี่ยจะค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กับในเรื่องของช่วง prep phase ค่อนข้างเยอะแล้วมันก็จะไปลิงก์นะครับเชื่อมต่อกับในเรื่องของ attacker repick เป็นสำคัญด้วยนะครับผมเพราะว่าประเด็นก็คือว่าคุณจะสุ่ม4สุ่ม5 attacker repick เนี่ย ในช่วงของกรณีที่ข้อมูลขาดเนี่ยคือมันไม่สนุกหรอกเชื่อผมเถอะนึกออกปะก็ มันมีใครหลับหูหลับตาแบบ attacker repick เพราะว่าแบบ ไม่มีข้อมูลบ้างอะ คือน้อยน้อยไม่พอโอกาสที่จะได้คุมเกมแล้วก็โอกาสชนะมันก็น้อยตามไปอีกนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้ข้อมูลจากเพื่อน หรือว่ามีข้อมูลของตัวเองแล้วมาประกอบกัน แล้วก็ใช้ attacker repick ความรู้สึก feeling กับในเรื่องของผลลัพธ์มันไปทางที่ดีขึ้นแบบเดียวกันเลยนะหนึ่งคือคุณรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรแก้อะไรใช่ไหมโอกาสในการที่จะคุมเพื่อชิงจังหวะตอนต้นเกมเพื่อให้ได้เปรียบตั้งแต่ต้นเลยในฐานะเกมบุกซึ่ง Rainbow เนี่ยถือว่าเกมรับได้เปรียบกว่าหน่อยๆถูกปะในตอนนี้ มันก็มาทันทีนึกออกใช่ไหมแล้วคุณก็ได้กดดันคู่ต่อสู้ให้พลาดเองเพราะว่าคุณเตรียมพร้อมมาดีกว่า เนี่ยใช้เวลา45วินี้ครับ enjoy มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าการที่มี attacker repick มี prep phase 45 วิสำหรับฝั่งบุกเนี่ยมันเป็นโอกาสอันดีของฝั่งบุกด้วยซ้ำนะครับผมที่จะเพิ่มโอกาสนะที่เราจะได้สนุกมากขึ้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรื่องชนะเรื่องแพ้ก็ว่ากันเถอะแต่ว่าประเด็นคืออย่างน้อยเราก็ได้คุมเกมป่าววะถ้าได้คุมเกมเราก็รู้สึกฟิน <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในเรื่องของไอเดียเรื่องโดรนนั่นเองครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับการติดตามรับชม ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันในส่วนของ คลิปต่อไปนะฮะของ Rainbow นะฮะในเรื่องของไอเดีย Rainbow นะครับผมอะไรต่างๆเพิ่มเติมได้นั่นเองจ้า อ่ะกลับลาขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับผมสวัสดีนะครับ โอ้ yeah.